สดกระชับฉับไวรู้ข่าวก่อนใคร Siamthai Update อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ สายแรกพร้อมอยู่กับเราแล้วนะครับ จองไว้ 2 วันที่แล้ว ปรากฏว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาเรื่องของการคิดค่าโทรศัพท์นะครับ จากวินาทีที่เขาจะปัดขึ้นให้ครบ 1 นาที ปรากฏว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง แต่ว่าจะชิ้นโบแดงหรือไม่อย่างไร ไปพูดคุยกับคุณสารีอ่องสมหวัง เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค สวัสดีครับคุณสารีครับ สวัสดีครับ
จรฝากค่ะ
ครับคุณสาลีครับแหมถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับว่าวินาทีของ เศษนาทีการใช้ค่าโทรศัพท์มือถือนั้น ก็คิดตามวินาทีไป อย่างนี้ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ คุณสาลีครับ
ก็เมื่อวานเนี่ย ได้ เห็นชอบจากสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย สภาปฏิรูปแห่งชาติก็จะ จัดทำ
ครับ ครับตอนนี้ เสียงโทรศัพท์ มีปัญหาสักเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ทางฝ่ายเทคนิคกำลังเข้าไปแก้ไขอยู่นะครับ ถ้าพร้อมและก็สมมูลคุณสาลีจะกลับมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณสาลีค้างไว้นะครับ เมื่อวานนี้มีการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติ ได้มีการพิจารณาการรายงานเรื่องการกำหนดอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามระยะเวลาการใช้งานที่เป็นจริงโดยคิดเป็นวินาทีตามที่คณะกรรมการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ โดยนางสาวสารีอ่องสมหวัง ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคก็บอกว่า ปัจจุบันผู้ประกอบธุรกิจให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่กำหนดอัตราค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ใช้บริการนะครับ โดยผู้ใช้บริการจะถูกเก็บค่าบริการเป็นนาที แทนที่จะเป็นวินาทีนะครับ ตอนนี้สายพร้อมแล้ว คุณสาลีครับ ครับผม คุณสาลีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขออภัยค่ะ
ครับ ครับเชิญต่อเลยครับ
ค่ะก็ หลังจากนี้นะฮะทาง สภาเนี่ยก็จะรีบ จัดทำรายงานเพื่อที่จะส่งให้กับสองส่วนตาม ข้อเสนอของกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็คือส่วนหนึ่งก็คือส่งให้ทางคสช.
ครับ
ซึ่งถ้าคสช.เห็นชอบว่าการคิด ค่าบริการโทรศัพท์เป็นวินาทีเนี่ย เป็นเรื่องที่ ควรจะต้องดำเนินการเนี่ยก็ทำได้เลยนะคะอันนี้
ครับ
ก็ทำได้เลยเพราะว่าก็จะเรียกว่าสามารถมีผลใช้บังคับได้เลยนะคะ
ครับ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ที่จะส่งยื่นเรื่องแล้วก็พิจารณานะครับ
อ๋อยื่นเรื่องคงไม่นานนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีมติและขณะนี้เนี่ยวันนี้เราก็มีประชุมต่อนะคะตอนบ่ายเพื่อที่จะ
ครับ อืม
พิจารณาในเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็
ครับ
คงจะรีบดำเนินการไปแล้วก็คสช.ก็อาจจะตัดสินใจว่าจะทำเองไหมหรือว่าจะให้คสช.
อืม ครับ
ดำเนินการ
อืม
นะคะซึ่ง
ครับ
ใครจะเป็นคนให้ของขวัญปีใหม่เท่านั้นแหละค่ะ
อ๋อใครใช่ไหมแต่ว่าถือว่า
ก็ต้องบอกว่าแบบนั้น นะคะหน่วยไหนจะเป็นคนให้ของขวัญปีใหม่กับประชาชน
ครับผม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ทราบมาว่าคะแนนเสียงท่วมท้นท่วมถล่มทลายเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยฮะมีไม่เห็นด้วยเพียงสองท่านเท่านั้นเองนะคะแล้วก็
3 เสียง ครับ
ก็มีบางท่านที่อาจจะไม่ลงคะแนนเนื่องจากว่าอาจจะไปติดประชุมกรรมาธิการอะไรเงี้ยฮะนะคะ
ครับ จากข่าวนะครับมีผู้ที่เห็นด้วย211นะครับ ต่อ3เสียงงดออกเสียง7นะครับ3เสียงนี่เหตุผลพอจะทราบไหมครับว่าคืออะไร
ไม่ทราบนะคะไม่ทราบเพราะว่าตอนอภิปรายเนี่ย
ครับ
คือ ก็ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแต่ก็มองว่าอาจไม่ใช่เรื่องที่จะ เป็นเรื่องของการปฏิรูปอะไรเงี้ยนะฮะควรจะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่จะต้องทำงานอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ อืม
อันนั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่ง ของเหตุผลแต่ที่คิดว่า
ครับ
เราปฏิรูปเนี่ยเป้าหมายอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการ ลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปธรรมนะฮะที่
ครับ อืมๆ
เห็นชัดเจนว่าถ้าทำเนี่ย
ครับ
มันจะประหยัดเงินให้ผู้บริโภคถึง 43,000 ล้านนี่คิดแค่วันละ1
อืม ครับ
นาทีเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ที่ปัดเศษขึ้นไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะประหยัดเงินให้กับผู้บริโภคมากทีเดียว
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
ถ้าทำจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเน้นคิดว่าก็เป็นประเด็นที่เราสร้างความเปลี่ยนแปลงชัดเจนทำให้คนที่ถูกเอาเปรียบอย่างเป็นวงกว้างเนี่ยนะฮะผู้บริโภคเนี่ยได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นซึ่งเน้นคิดว่าอันนี้คือเป็นเรื่องที่ปฏิรูปแน่นอนแล้วก็เน้นคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ทำง่าย
ครับ ครับ
นะคะที่ต้องเสนอไปที่กสช.ด้วยเนี่ยเพราะว่าถ้าทำง่ายเนี่ยมันน่าจะทำกันไปนานแล้ว
อืม ครับทางด้านบริษัท
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่า
ครับ
เราก็ต้องช่วยกัน
ครับ
ผลักดันนะคะให้เรื่องนี้สำเร็จนะคะแล้วก็มีการดำเนินการจริงๆ
ครับ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับการคุ้มครองผู้บริโภคและเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคโดยรวมนะคะดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ คือถ้าเกิดจะมองในแง่ของผู้บริโภคก็อาจจะถูกมองว่า ถูกเอาเปรียบมาตั้งนานแสนนานแล้วอย่างงี้จะถือว่า พูดอย่างงี้ต่อค่ายมือถืออย่างงี้ได้ไหมครับผม
อ๋อดิฉันคิดว่า ก็พูดได้ฮะเพราะเราก็ใช้โทรศัพท์กันมานานแล้วจริงๆการคิดในระบบวินาทีเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้มานานแล้ว
ครับ อืมทำไมไม่ทำ
นะคะ
ทำไมไม่มีใครทำ
นะคะ แล้วก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบางบริษัทก็เคยทำและก็ยกเลิกกันไป
อืม
นะคะ ร่วมมือกันในการที่จะคิดแบบ ปัดเศษวินาทีกันทั้งหมดค่ะในปัจจุบัน
แบบ ครับ
ค่ะ แต่ว่าขณะที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฟ้า ครับ
เวลา โอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการ เรียกว่าเขาคิดค่าบริการระหว่างกันเวลาใช้ข้ามโครงข่ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาคิดเป็นวินาทีเขาไม่ได้คิดตัดเศษวินาทีเป็นนาทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่า
อืม ครับ
ก็ขอให้คิดค่าให้จริงให้เป็นตามจริงตรงไปตรงมาเท่านั้นเองค่ะข้อเสนอเราก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะครับโอเคถึงแม้ว่าสปช.ผ่านแล้วนะครับ ทางด้านค่ายมือถือจะมีการล็อบบี้กันอุตลุดไหมฮะ
ไม่ทราบค่ะอันนี้อาจจะต้องไปสอบถามทาง
<chuckles> ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่าเรียนเองก็คิดว่า วันนี้ก็เห็นข่าวบางสองอย่างน้อยก็2บริษัทนะฮะมี
ครับ
AIS กับ DTAC เนี่ยที่เขียน ให้ความเห็นว่ายินดีที่จะปรับโครงสร้างการคิดค่าบริการ
อ๋อ ครับ อืม
ส่วน True เนี่ยก็บอกว่าจะไปร่วมประชุมกับกสทช.ในวันนี้นะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งวันนี้เราก็คงต้องตามข่าวกันว่ากสทช.จะมีความเห็นต่อเรื่องนี้ยังไงค่ะ
ครับผม
หลังจากประชุมกับ
ซึ่ง ครับ
ผู้ให้บริการแล้ว
อืมครับผมมาเรื่องที่1จบแล้วนะครับแหมมีเรื่องคุยกับคุณสมหวังพอสมควรทีเดียวอยู่ดีๆหลังปีใหม่มาได้รับของขวัญปีใหม่เป็น คำฟ้องเลยใช่ไหมฮะฟ้องปตท.ฟ้องเพราะว่า
อ๋อยังไม่แน่นอนค่ะยังไม่แน่นอน
ยังไม่แน่นอนแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือไปใส่เสื้อที่มีโลโก้อะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะค่ะ ไม่ คืออย่างนี้ค่ะเรียนคิดว่า
ครับ
อันเนี้ยเนื่องว่าเรายังไม่ได้เห็นคำฟ้องนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ยังไม่แน่ชัดว่าจะมีการฟ้องหรือเปล่า
ครับ
ขอไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้แล้วกันค่ะค่ะ
งั้นถือว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวอย่างเดียวอย่างนี้ถูกไหมครับ เราจะไม่หยิบเอาเรื่องนี้มาคุยกันณเวลานี้
ใช่ค่ะใช่เพราะว่ายังไม่เห็นคำฟ้องเลยค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
นะครับงั้นขอผ่านไปก่อนนะครับแต่ปรากฏว่าแหมมีข่าวออกมานิดหน่อยนะครับว่าเคยไปใส่เสื้ออะไรบางอย่างแล้วไปพาดพิงถึงโลโก้ของปตท.เข้าอ่ะผมค้างไว้แค่นี้นะจะจริงจะเท็จรอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับในการประชุมนะครับซึ่งถือว่าหนึ่งในคณะผู้จัดงานก็คือมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคจะมีการ
ค่ะ
จัดการประชุมวิชาการและรับฟังความคิดเห็นเรื่องแนวทางการบริหารจัดการพลังงานปิโตรเลียมอย่างยั่งยืนนะครับพรุ่งนี้เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณห้องกษัตริย์ศึกห้องที่ 2 และ 3 โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์กรุงเทพนี่เองจัดโดยมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคศูนย์วิจัยนโยบายพลังงานและทรัพยากรมหาวิทยาลัยรังสิตและสำนักงานประสานการพัฒนาสังคมสุขภาวะร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมขององค์กรที่สำคัญในคณะกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนสภาปฏิรูปแห่งชาติแหมหลายองค์กรร่วมกันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อหลักๆก็คือเรียนคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ คุยกันเฉพาะ เรียกว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติก็อาจจะน้อยไป250คน
ครับ
ซึ่งก็ มีส่วนที่จะต้องตัดสินใจตรงนี้เพราะฉะนั้น ก็ควรจะต้องฟังเสียงของคนที่ ออกมาเคลื่อนไหวออกมารณรงค์ที่จะให้มีการปฏิรูปพลังงานและโดยเฉพาะ การที่เราจะตัดสินใจถึงวิธีการ ในการ จะเรียกว่าแบ่งผลผลิตหรือสัมปทานรอบที่ 21 เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อประเทศมากนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
ฉันคิดว่าเราก็ต้องฟังมุมมองที่หลากหลาย ฟังมุมมองทุกส่วนนะฮะที่จะ
ครับ
เรียกว่าควรจะต้อง มีปากมีเสียงมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องนี้นะคะก็อย่างน้อยก็ได้ข้อมูลได้ข้อคิดเห็นซึ่งเรียนคิดว่าน่าจะเป็นข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อที่จะสภาปฏิรูปเนี่ยก็ใช้เป็นข้อมูล
ครับ ครับ ครับ
ตั้งต้นว่าประชาชนเนี่ยคิดแบบนี้ในการที่จะอย่างน้อยก็ประกอบกับการตัดสินใจของกรรมาธิการที่ ด้านพลังงานที่ทำงานเรื่องนี้โดยตรงค่ะ
ครับผมเรื่องนี้การประชุมในวันพรุ่งนี้ทราบมาว่าจะต้องมีการโทรศัพท์ไปจองที่นั่งก่อนอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะเนื่องจากว่ามีคนสนใจมากนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
อาจจะต้อง เรียกว่าช่วยกันนะฮะที่จะ แจ้งนิดนึงเพราะไม่งั้นเราก็ไม่อยากเห็นภาพความโกลาหลนะคะ
ครับพอจะ
ค่ะเพื่อที่จะทราบแน่นอนด้วยอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ แจ้งได้ไหมครับว่ายังทันไหมที่หมายเลขอะไรครับผม
พอดีเรียนจำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้ขออภัยแต่ว่า อาจจะไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะเว็บไซต์ของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคแล้วก็ของทั้งอนุกรรมาธิการที่รับฟังความคิดเห็นนะคะค่ะที่มีท่านประชาเป็นประธานค่ะ
ครับผม ครับเอาอย่างนี้นะครับผมมีจดหมายของการจัดงานอยู่นะครับ ลองติดต่อไปที่ 0
ขอบคุณนะเพราะว่าเรียนไม่มีอยู่ในมืออยู่ระหว่างเดินทางเปิดไม่ได้ด้วยฮะ
089 0 089 442 675นะครับ 089 442 675คุณสาลีครับเรื่องพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะได้คำตอบแนวไหนบ้างครับ
โอ้ ยังตอบตอนนี้ไม่ได้ค่ะยังตอบตอนนี้ไม่ได้ค่ะ
ครับ และพรุ่งนี้จะถือว่าเป็นการเอาระดมความคิดเห็นเพื่อที่จะนำไปสู่การประชุมสปชต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ประกอบค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
ครับ พรุ่งนี้จะเปิดโอกาสให้ประชาชนนี่ได้พูดคนละกี่นาทีไหมครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเป็นเวทีประชาชนเลยค่ะเพราะว่า
อืม
อย่างเรียนเองเนี่ยก็ไปฟังค่ะ
ก็ไปฟังเหมือนกัน
ค่ะไปฟังฮะ
ครับผม
ก็คงไม่พูดเพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลไปฟังค่ะ
อืม ครับตอนนี้ที่นั่งเต็มหมดเลยยังครับต้องถามก่อนว่ามีทั้งหมดกี่ที่นั่ง
สองห้องนี้ก็น่าจะจุได้สัก300ที่นั่งนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะประมาณสัก200-300ที่ ค่ะ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากๆนะ
ค่ะ ก็อาจจะสอบถามไปที่เบอร์โทรศัพท์นั้นนะคะว่าขณะนี้เต็มแล้วหรือยังค่ะค่ะ
อืม ได้ครับผมเอาละครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ เพราะมีทีมที่จัดการอยู่ค่ะ
ครับเบื้องต้นขอบคุณมากๆนะครับคุณสาลีนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอทวนเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ08944267 5นะครับ08944267 5นะครับก็0894โอ้เดี๋ยวขอประทานโทษหายไป1ตัวเอาใหม่029659531 ถึง 3นะครับ02969659531 ถึง 3แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อที่จะเช็คเบอร์โทรศัพท์ให้แน่นอนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าองค์กรที่เข้าร่วมมากมายจริงๆนะครับจนกระทั่ง งงเหมือนกันว่าใครที่จะเป็นเจ้าภาพหลักกันแน่แต่ว่าที่สำคัญคือมีแค่300ที่นั่งเท่านั้นแล้วก็คนที่อยากจะเข้าไปร่วมฟังมากมายเลยทีเดียว13สยามไทยจะเกาะติดเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดนะครับว่าเราจะเข้าไป เอาความคิดเห็นของประชาชนมาเล่าสู่กันฟังได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องของสติ๊กเกอร์ไลน์ที่เราเล่นกันนี่แหละนะครับในไลน์แล้วก็เราจะมีการส่งสติ๊กเกอร์กันล่าสุดนี้ทางด้านของคสช.ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างที่เรารู้กันก็คือค่านิยม12ประการนะครับซึ่งกลายเป็นว่า ตอนนี้ส่งกันอย่างสนุกสนานแต่อาจจะต้องชะงักกันแล้วนะครับเพราะว่าคุณศรีสุวรรณจรรยาตอนนี้ไปยื่นปปช.ให้สอบสติ๊กเกอร์ไลน์ค่านิยม12ประการนี้เพราะว่า ราคาแพงผิดปกตินะครับราคาแบบ แพงหูฉี่เลยแล้วก็มีการตรวจสอบมีการ เขาเรียกว่า มีการ จัดจ้าง การผลิตนี้อย่างไรนะครับมีการเทียบราคาหรือไม่เราจะไปพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณจรรยาซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนคุณศรีสุวรรณจรรยาใช้บทบาทอะไรในระหว่าง เลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยหรือนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนสวัสดีครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับคุณขจรศักดิ์สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ
ครับที่ไปยื่นกับปปช.นี่เรื่องสติ๊กเกอร์ไลน์ใช้ตำแหน่งอะไรครับผม
ก็ในฐานะเลขาธิการของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับ
โอเคนะครับเพราะว่าแหมจะสติ๊กเกอร์ไลน์กับต่อสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนี่อาจจะแปลกๆกันอยู่สักเล็กน้อยนะ
มันคนละเรื่องกันฮะ
<laughs> มันคนละเรื่องกันนะอ้าวมีหลายสถานะที่ดูแลอยู่นะครับเรื่องนี้มีไม่ชอบมาพากลอย่างไรบ้างครับ
ครับ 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 คือ ตามที่เป็นข่าวโดยทั่วไปนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย การทำสติกเกอร์ไลน์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ เล่น ส่งแชทส่งไลน์กันสนุกสนุกในกลุ่มไลน์ ของแต่ละกลุ่มแต่ละเพื่อนฝูงแต่ละกลุ่มนะครับเป็นปกติทั่วไปซึ่งก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรหรอกครับส่วนใหญ่ก็ใช้กันสวัสดี
ครับ
ลาก่อนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ว่าอยู่ๆรัฐบาลโดยกระทรวง ICT เนี่ยกลับมา ใช้แคมเปญเพื่อสร้างสติกเกอร์ไลน์โดยยึด นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็คือค่านิยมหลัก 12 ประการเนี่ย
ครับ
มาดำเนินการ ผมได้ยินตอนแรกผมก็ยังตังหงิดใจว่ามันจะไปเขียน การ์ตูน แล้วให้สามารถสื่อออกมาให้เป็นค่านิยม 12 ประการเนี่ยมันจะทำได้อย่างไร
ครับ
แต่พอมันปรากฏออกมาเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเองก็คงจะรับรู้ผ่านสื่อสารมวลชนที่ประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่ออกมานะครับว่ามันสติ๊กเกอร์ทั้ง16 ชุดที่ 16 รูปภาพที่
ครับ
บริษัทที่เขาประมูลออกมาเนี่ยมันไม่ได้สื่อความเป็นค่านิยม 12 ประการอะไรของท่านนายกเลยนะครับ
อืมอืม
อาจจะมีถ้อยคำคำสองคำลาก่อนสวัสดีเนี่ยผมถามว่าพวกเหล่านี้เนี่ย ปกติในสติ๊กเกอร์ลายทั่วไปของบริษัทเอกชนต่างๆที่เขาทำมันก็มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืมอืม
และที่สำคัญก็คือจำนวนเงินที่นำมาใช้จ่ายเพื่อการนี้เนี่ย
7ล้าน 1
มันมีมูลค่าสูงถึง 7.1 ล้านบาทนะครับที่ประมูลกันได้ไปเนี่ยและเมื่อไปเทียบเคียงกับค่าใช้จ่ายในการ
ครับ ครับผม อืม
ดำเนินกิจการหรือดำเนินการ ลายประเภทนี้เนี่ย โดยทั่วไปเฉพาะเรื่องการวาดรูปเนี่ยมันก็มีต้นทุนอยู่ในเกณฑ์2 ถึง 5 หมื่นเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วถ้าไปเช่าเขาเรียก accounting office เพื่อที่จะให้เป็น host ในการ เผยแพร่ไลน์หรือดาวน์โหลดเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายมันโดยทั่วไปเนี่ยที่เขาบริษัทอื่นๆที่เขาทำมาเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ไม่เกิน2.5 ล้านหรือถึง3 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ต่อระยะเวลา 90 วันเนี่ยนะครับ
อืม
งั้นกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องใช้เงินซึ่งเป็นภาษีประชาชนแล้วก็รัฐบาลเองก็ ท่านนายกเองคณะรัฐมนตรีที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 12 กันยาที่ผ่านมาก็เน้นในเรื่องของ นโยบายเศรษฐกิจพอเพียงเน้นความมัธยัสถ์ประหยัด
ครับ
และในค่านิยม 12 ประการเองเนี่ยในข้อ 10 เนี่ยก็บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่าควรที่จะ ดำเนินกิจการหรือดำเนินชีวิตไปอย่างพอเพียงประหยัดมัธยัสถ์เป็นหลักนะครับ
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลกลับมาสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปโดยไม่มีเหตุมีผลแล้วก็ไม่น่าจะเกิดมรรคผลต่อการ
ครับ ครับ
ใช้ในเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปเนี่ย
ครับ
ผมก็คิดว่ากระบวนการเหล่านี้หาก
อืม
ICT หรือรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ดำเนินการแล้วทุกคนเห็นพ้องด้วยเนี่ยผมคิดว่าหน่วยงานรัฐไม่ว่าจะเป็น กระทรวงต่างๆ20 30 กระทรวงเนี่ยนะครับหรือแม้แต่กรมต่างๆเนี่ยก็จะเฮลโลกันมาสร้างสติ๊กเกอร์ไลน์กันในแต่ละหน่วยงาน
ครับ อืม เดี๋ยว ครับ
นะครับแม้แต่องค์การอิสระต่างๆครับ
คุณศรีสุวรรณ คุณศรีสุวรรณรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยกำลังขึ้นสติกเกอร์ไลน์ทั้งทุกแบบอยู่นะครับเรามาทวนกันสักเล็กน้อยนะครับว่าแล้วตกลงว่า
ครับ ครับ
มัน มีผู้หญิง
คุณกระจันศักดิ์ลองดูสิครับทั้ง16ภาพเนี่ยมันมีอะไรที่จะสื่อถึงค่านิยมหลัก12ประการบ้างครับ
กอดหัวใจ มันมีอันพอเพียงหน่อยนึงพอไหมอันนี้แล้วก็มีเรื่องของการเข้าแถวเรียงคิว ไลค์เลยอย่าลืมฉันนะรอแป๊บรักจุงเบยสู้ๆไม่พูดปดนะตกลงไม่เข้าเลยใช่ไหมครับสวัสดีปีใหม่อีกอันหนึ่งเอ้า
มันไม่เข้าเลยครับปกติข้อความเหล่านี้เนี่ยสติ๊กเกอร์โดยทั่วไปก็มีกันอยู่แล้วนะฮะ
ครับ รู้สึกว่าเป็นการเสียเปล่าด้วยอันที่หนึ่งใช่ไหมครับอันที่สองก็คือแพงเวอร์เกินจริง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วการกำหนดราคากลางเนี่ยคณะกรรมการกำหนดราคากลางทั้งหมดซึ่งมีอยู่5คนเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ในกระทรวง ICT ทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ
กำหนดราคากลางมาประมาณสัก7,100,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับนั้นการกำหนดราคากลางที่สูงอย่างนี้เกินไปกว่าข้อเท็จจริงที่ในราคาตลาดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
สิ่งที่ผมกังวลเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ามันจะทำให้หน่วยงานในระดับกระทรวงทบวงและองค์การอิสระองค์การอื่นของรัฐต่างๆเนี่ย
เดี๋ยวทำมั่ง
ก็จะเฮโลกันมาดำเนินการอย่างนี้บ้างนะครับมันก็จะสูญเสียเงินงบประมาณของประเทศไปเปล่าๆโดยไม่เกิดมรรคผลอะไรนะครับ
อ่า ครับผม ครับ ครับผมคุณศรีสุวรรณครับมีข่าวล่าสุดออกมานะครับโดยสำนักข่าวหลายสำนักเริ่มโพสต์แล้วนะครับก็คือและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักข่าวอิสราคุณศรีสุวรรณได้อ่านได้ติดตามล่าสุดไหมครับเขามีการ
ครับ ยังครับยังครับ
เขาโพสต์อย่างนี้เลยดูชัดๆสัมพันธ์ลึกในอดีตเจ๊ติ๋มทีวีพูและบิ๊กกี่ นะครับ
ครับ
ก็คือก่อนกรณีสติกเกอร์ ค่านิยม 7.1 ล้านออกมานี้นะครับก็คือ จะบอกอย่างไรดีคืออย่างนี้ครับมี
คือมันอาจจะมีเรื่องของ conflict of ของ conflict interest นะครับก็คือผลประโยชน์ทับซ้อนซึ่งเราไม่รู้ว่าคนที่ประมูลได้เนี่ย
ครับ
แม้ว่าโดยนิติกรรมเนี่ยจะเป็นอดีตภริยาของ ประธานที่ปรึกษาแล้วก็เป็นของสมาชิกสนช.ด้วยเนี่ยซึ่งก็เป็นคนของรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วคนที่ไปยื่นซองประมูลเนี่ยก็มีเพียงบริษัทนี้บริษัทเดียวปกติการค้าขายการแข่งขันการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันจะต้องมีคู่แข่งขันนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
จำนวนมากพอสมควรนะครับอย่างน้อยก็สัก 3-4 รายแต่เนี่ยมีผู้ยื่นซองเพียงรายเดียวเองเนี่ยแล้วก็คนที่ยื่นซองกลับกลายเป็นคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ คนในรัฐบาลหรือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลมาซึ่งมันก็เป็นข้อแคลงใจของภาคประชาชนดังที่สำนักข่าวอิสราได้นำเสนอแล้วก็อีกหลายๆสำนักข่าวก็ได้เสนอเรื่องนี้มาแล้วว่า
ครับ อืม ครับ
มันอาจจะมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ได้ เขียนในเชิงรายละเอียดให้กับทางปปช.ได้ไปพิจารณาตรวจสอบ ในเชิงลึกต่อไปด้วยนะครับว่าเรื่องเหล่านี้มันมีเรื่องของ conflict of interest หรือผลประโยชน์ทับซ้อนจนนำมาซึ่งการกำหนดราคากลางที่สูงเกินจริง
ครับ
ด้วยหรือไม่อะไรอย่างไรครับ
คุณศรีสุวรรณได้เอาเรื่องของ ผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องของอดีตความสัมพันธ์ลึกจะจริงหรือไม่จริงก็ว่ากันไปนะระหว่างเจ๊ติ๋มทีวีพูลกับบิ๊กกี่นี่ยื่นให้กับปปชด้วยใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะครับขอนิดนึงนะ
ด้วยครับด้วยครับ
คุณบิ๊กกี่ก็คือพลเอกนพดลอินทปัญญาในวงการทหารเรียกว่าบิ๊กกี่ซึ่งเป็นเพื่อนรักเตรียมทหารรุ่น6ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือว่าบิ๊กป้อมรองนายกฝ่ายความมั่นคงซึ่งอดีตเนี่ยพลเอกนพดลเคยเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อดีตสามีแล้วก็อาจจะเอื้อกันอยู่ทำให้งานนี้เนี่ย
ใช่ครับ
คุณพันธิพาสกุลชัยจาก ทีวีพูลเนี่ยได้งานนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
คือนิติกรรมในเรื่องของการหย่ากันเนี่ยคุณขจรศักดิ์ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน
ครับ
แต่โดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยณวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับนักการเมืองหรือ ข้าราชการระดับสูงเนี่ยปัจจุบันก็มักจะไปทำ จดนิติกรรมอำพรางก็คือการหย่ากันไว้เพื่อเป็นส่วนใหญ่เพื่อไม่ให้เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวดองกันนะครับ
ครับ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วก็คือยังอาศัยบ้านเดียวกันหรือไปมาหาสู่กันทั้งสิ้นนะครับไอ้เรื่องนี้มันก็จะต้องสืบในเชิงลึกนะครับเพราะว่าหากยังมีพฤติกรรมในการที่จะ
ครับผม
เป็นครอบครัวเดียวกันหรือเป็นคน ที่ใช้กระเป๋าเดียวกันอะไรต่างๆเนี่ยการมาจดนิติกรรมเพื่ออำพรางว่าเป็นการหย่าเนี่ยมันก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วเรื่องนี้จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ที่จะให้ปปชตรวจสอบครับ
ก็คิดว่าปปช.ท่านเองก็บอกว่าจะเร่งรีบและตั้งอนุกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเหล่านั้นก่อนที่จะเสนอให้คณะกรรมการทั้งหมดได้พิจารณาต่อไปก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปปช.ครับว่าจะดำเนินการอะไรต่อไปอย่างไรครับ
ครับ แล้วคนประชาชนทั่วไปที่โหลดมาใช้แล้วนี่ส่งได้ไหมครับยังส่งสติกเกอร์ไลน์ค่านิยมได้อยู่ไหมกลัวอยู่
ผมก็แจ้งกับผมแจ้งกับท่านปปช.ว่า จริงๆเรื่องนี้เนี่ยถ้าปปช.ชี้มูลความผิดว่าเป็นความผิดทางอาญาด้วยแล้วเนี่ย ฉะนั้นใครที่ไปดาวน์โหลดนะครับสติกเกอร์ทั้ง 16 ภาพเนี่ยมาเก็บไว้ในเครื่องเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับในการกระทำความผิดมันก็มีกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญาดูแลในเรื่องนี้อยู่ฉะนั้นก็เข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด
อืม ครับ
ด้วยเช่นกันครับ
เอาละสิเอาละสิตอนนี้ต้องหยุดก่อนใช่ไหมฮะตอนนี้ต้องหยุดส่งก่อนใช่ไหม
ก็คือแล้วแต่การตัดสินใจของผู้บริโภคแต่ละคนฮะ
ส่งไปเยอะแล้ว ครับผมเอาละครับเบื้องต้นขอบคุณมากๆนะครับคุณศรีสุวรรณครับ
ครับครับยินดีครับ
แหม ปีใหม่มาก็ได้รับเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องฮาสักเล็กน้อยแต่ว่าเนี่ยผลความฮานั้นนั่นภาษีของเรานะถ้าใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าก่อนหน้านี้คงพอจะจำกันได้ว่ารัฐบาลนี่โซซัสโซเซกับเรื่อง ไมค์ทองคำที่ไปเกิดขึ้น ในทำเนียบแล้วก็ถือว่าเป็นคดีที่ยังรอกันอยู่นะตกลงว่ามันแพงเวอร์เกินจริงหรือไม่หรือว่าจบกันแบบเงียบๆอย่างนี้แหละนะครับมาถึงกรณีสติกเกอร์ไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่หลายคนตั้งคำถามอีกแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณศรีสุวรรณนี่จอมแฉเลยกัดไม่ปล่อยแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สติกเกอร์ไลน์ถือว่าแพงเกินจริงแต่ว่าอย่างไรเสียก็ต้องถือว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันกับ กระทรวงอื่นๆที่จะไม่ทำหรือว่าไม่ซิกแซกให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมาเราจะไปเยี่ยมบ้านศิลปินแห่งชาติกันนะครับนั่นก็คือแม่ผ่องศรีวรนุชคราวนี้นำทีมโดยคุณเจนภพจบกระบวนวันบ้านของศิลปินแห่งชาติท่านนี้นะครับจะมีผลงานอะไรโชว์แล้วก็จะมีการเอาประวัติของท่าน จากบ้านให้เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้อย่างไรนะครับสักครู่เดียวแล้วพบกับ Siamthai Update ในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย ยาสระผมโบนาว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระดูกจระเข้วันคล็อก เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักคาวตอง ตราแฮปปี้พีเพิลเฟรช